สวัสดีครับในช่วงโควิดแบบนี้ในช่วงที่เราล็อกดาวน์กันนะครับผมก็คิดว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปออกรอบที่ไหนกันนะครับดังนั้นช่วงนี้เราก็เลยอยากจะนำวงสวิงของนักกอล์ฟระดับโลกเนี่ยมาวิเคราะห์กันนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับนักกอล์ฟหลายๆท่านนะครับที่กำลังศึกษาดูว่าวงสวิงของนักกอล์ฟระดับโลกแต่ละคนเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างเพื่อที่จะได้นำมาประยุกต์ใช้ในสวิงของตัวเองนะครับโดยผมจะ วิเคราะห์นะครับวงสวิงของ Collin Morikawa นะครับ ในวันนี้นะครับซึ่ง Collin Morikawa เนี่ยเป็นนักกอล์ฟดาวรุ่งเลยนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งชนะใน พี จี เอ Tour ไปแล้วเนี่ยห้ารายการนะครับแล้วก็ชนะในรายการเมเจอร์เนี่ยไปถึง สอง รายการนะซึ่งซึ่งก็คือรายการ พี จี เอ Championship นะครับ แล้วก็ The Open Championship ในปีที่ผ่านมานี่เองนะครับเรามาดูกันว่าวงสวิงของ Collin Morikawa เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราดูจากรูปร่างของโมริกาวะแล้วนะครับโมริกาวะเนี่ยเป็นนักกอล์ฟที่รูปร่างไม่สูงเลยนะครับสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นนักกอล์ฟที่อาจจะไม่ได้ตีไกลนักแต่ว่า จุดเด่นของโมริกาวะเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความแม่นยำนะครับตอนนี้เขาขึ้นเป็นนักกอล์ฟหมายเลขสามของโลกนะครับวันนี้ณวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีสถิติที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือว่าเขาทำสกอร์เอเวอเรจเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเป็นอันดับที่สี่นะครับใน พี จี เอ Tour สกอร์เฉลี่ยที่ หกสิบเก้าจุดหกเจ็ด นะครับในขณะที่ driving accuracy หรือความแม่นยำในการตี driver เนี่ยอันดับที่ สิบสามนะครับ หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Green in Regulation หรือว่าความแม่น green เนี่ยนะครับอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับใน stroke gain tee to green หรือว่า ช็อตจากแท่นทีไปถึง green เนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่สี่ นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าวงสวิงของ Collin Morikawa เนี่ยมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผมอยากจะเริ่มที่ setup ก่อนนะครับจะเห็นว่าถ้า setup ของโมริกาวะเนี่ย เป็นการ setup ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแขนทิ้งดิ่งลงมานะครับมีการย่อหัวเข่าเล็กน้อยพับตัวค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าดูจากมุมด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าโมริกาวะเนี่ยเป็นคนที่วางตำแหน่งบอลเนี่ยไว้ทางซ้าย เล็กน้อยประมาณนี้นะครับการจับ grip ของโมริกาวะนะครับจะเห็นว่าตอนที่ setup เนี่ย grip มือซ้ายเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ใน position ที่ weak เล็กน้อยหรือว่ามือซ้ายเนี่ยมีการหงายออกเล็กน้อยลักษณะนี้นะครับซึ่งตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งที่หลายคนมองว่า ไม่ถูกต้องนักนะครับเพราะว่าเป็น grip ที่ค่อนข้าง weak การ square หน้าไม้เนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับแต่เดี๋ยวมาดูว่าทำไม grip มือซ้ายของโมริกาวะเนี่ยถึง weak แล้วส่งผลดียังไงนะครับทำให้เขาตีได้ค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ ต่อจากตำแหน่ง setup นะครับในช่วง backswing นะครับจะเห็นว่าในช่วงที่เรา backswing ถ้าเราดูจากรูปทางด้านขวาตรงนี้นะครับตำแหน่ง take away ของโมริกาวะเนี่ย ปลายไม้เนี่ยจะอยู่ด้านหน้ามือเล็กน้อยนะครับและมีหน้าไม้ที่ค่อนข้างปิด นะครับตรงนี้เป็นเป็นจุดที่ผมคิดว่า นักกอล์ฟที่จับ grip weak หลายๆคนเนี่ยเป็นกันนะครับ ก็คือว่าจะขึ้นไม้มาเนี่ยนะครับหน้าไม้จะไม่มีการ rotate หรือจะไม่มีการหมุนเนี่ยเยอะนักนะครับ จะเป็นลักษณะหน้าไม้ที่คว่ำขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้ตรงตามตำราเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยนะเป็นเป็นจุดแข็งหรือว่าเป็นข้อดีของเขาเลยนะครับในการที่จะตีได้แม่นยำนะครับ จากนั้นในช่วง top swing ขึ้นไปนะครับ backswing ขึ้นไปจากตำแหน่งนี้ขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่า Morikawa เนี่ยจะมีการ หมุนลำตัวค่อนข้างเยอะ ถ้าเราดูจากรูปด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่หมุนลำตัวเนี่ยได้ดีมากๆนะครับตำแหน่งหัวไหล่เนี่ยมาแทบจะอยู่ตรงส้นเท้าขวาเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองเออสังเกตดูนะครับ เวลาที่ Morikawa เซตข้อมือขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้หน้าไม้ ถึงแม้ว่าปิดก็จริงนะครับ แต่ว่าหน้าไม้เนี่ยจะไม่มีการเดินทางไปด้านหลังมือเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นักกอล์ฟใน พี จี เอ Tour หรือว่านักกอล์ฟระดับโลกเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นตำแหน่งปลายไม้เนี่ยเลยไปด้านหลังมือนะครับ มีบางคนที่อยู่ด้านหน้า แต่น้อยคนนักนะครับที่จะไปด้านหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม้เนี่ยไปด้านหลังตอน takeaway เนี่ยจะเกิดปัญหาต่างๆ มากมายนะครับ จะเกิดทำให้หน้าไม้เนี่ยกลับมา square ได้ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นการเซตข้อมือขึ้นตรงนี้นะครับของ Morikawa เนี่ยเป็นการเซตข้อมือขึ้น โดยที่ไม่ให้แขนนั้นมีการหมุน แล้วก็ปลายไม้เนี่ยจะไม่ไปข้างหลังลักษณะนี้นะครับ เมื่อหมุนขึ้นไป ที่ top swing นะตำแหน่งนี้นะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Morikawa เลยนะครับ อย่างที่เราเห็นนักกอล์ฟหลายคนในทัวร์ก็เป็นกันนะครับ ก็คือหลังมือซ้ายที่เราเรียกว่าหลังมือซ้ายที่ค่อนข้างโบ หรือว่า หลังมือซ้ายจะโก่งขึ้นเล็กน้อยลักษณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัสตินจอห์นสันเอง หรือว่าจะเป็นจอห์นรามเองเนี่ยก็จะมีหลังมือที่เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน นะครับ จุดนี้นะครับทำไมข้อมือถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ด้วยความที่ Morikawa เนี่ยขึ้น backswing ตรงนี้มาเนี่ยนะครับ มีการหมุน แขนหรือว่ามีการ rotate ของไม้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นเขาจึงมีการ ขึ้นไป ตรงๆแบบนี้จะไม่มีการหมุนข้อมือเลยที่ top swing นะครับ และหน้าไม้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ขึ้นมา แล้วหน้าไม้คว่ำแบบนี้ ถ้าเกิด grip ปกติเนี่ยโอกาสที่หน้าไม้ปิดจะมีเยอะ แต่ถ้าเราดูจากหน้าไม้ของ Collin Morikawa ตรงนี้นะครับ ที่ตำแหน่ง top swing ตรงนี้จะเห็นว่าหน้าไม้ของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง square นะครับ จะค่อนข้าง square หรือว่าชี้ลงเล็กน้อย ถ้าชี้ไปข้างหน้าแบบนี้จะปิดนะครับ ถ้าลงมาอย่างนี้จะเปิด ถ้าอย่างนี้ค่อนข้างจะ square นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขนานกับหลังแขนซ้ายก็ตามนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะสังเกตกันตรงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ ศอกขวานะครับ จะเห็นว่าศอกขวาของ Morikawa เนี่ยที่ตำแหน่งนี้เนี่ยจะติดลำตัวค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่า ไม่ได้แยกออกจากลำตัวเลยนะครับ จะเห็นว่าศอกขวานะครับ ตอนที่ ขึ้นไปตรงนี้นะครับ นะจะเห็นว่าศอกขวาตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับลำตัวนะครับ ตรงนี้เป็นจุดดีเลยเพราะว่าการที่ศอกขวาอยู่ใกล้ลำตัวแบบนี้นะครับ จะทำให้ลำตัวแล้วก็แขนเนี่ยซิงก์กันมากขึ้น หรือว่าทำให้ทำงานร่วมกันมากขึ้น แล้วก็โอกาสที่จะเกิดอาการ stuck หรือว่าแขนตามหลังลำตัวเนี่ยจะเป็นไปได้น้อยนะครับ เพราะว่าศอกขวาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับลำตัว แล้วก็อยู่หน้าลำตัวลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ติดเลยนะครับ นี่คือ ตำแหน่ง top swing ของโมริกาวะ นะครับในช่วง downswing นะครับหรือว่าช่วง transition เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับจะเห็นว่าพอเวลาโมริกาวะขึ้นไป เกือบจะสุดสวิงแล้วเนี่ยนะครับช่วงล่างของเขาเนี่ยจะมีการเคลื่อนกลับมานะครับถ้าเราดูตรงนี้ ตำแหน่งที่เขาเริ่มเคลื่อนสะโพกกลับมาเนี่ยยังไม่ถึง top swing ด้วยซ้ำนะครับขึ้นเกือบสุดสะโพกจะเริ่มเคลื่อนกลับลักษณะแบบนี้นะครับการเคลื่อนแบบนี้นะครับจะเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นเป็นจุดที่นักกอล์ฟหลายคนที่มีลักษณะที่เป็นหลังมือซ้ายโก่งเนี่ยเป็นกันนะครับเนื่องจากหลังมือซ้ายที่โก่งขึ้นไปแบบนี้นะบางคนหน้าไม้อาจจะปิดดังนั้นช่วงล่างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องขยับกลับมาเร็วนะครับไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่าช่วงล่างขยับกลับมาช้าเนี่ยนะครับมีโอกาสที่หน้าไม้เนี่ยจะเหวี่ยงลงมาแล้วก็หน้าไม้คว่ำได้นะครับดังนั้นนี่เป็นจุด ช่วง transition หรือว่าช่วงเริ่ม downswing ของโมริกาวะนั่นเองนะครับจากนั้น มาที่ในช่วง downswing นะครับหลังจากที่ช่วงล่างขยับแล้วนะครับหลังมือซ้ายโก่งแขนขวาแนบกับลำตัวแล้วนะครับในช่วง ลงมาครึ่งทางนะครับจะเห็นว่าส้นเท้าขวาของโมริกาวะเนี่ย มีการยกค่อนข้างเร็วนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่ส้นเท้าไม่ควรจะยกแต่ถ้าเราดูของโมริกาวะเนี่ยจะเป็นคนที่ยกส้นเท้าขวาค่อนข้างเร็วเลยนะครับลักษณะแบบนี้ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับคนที่ยกส้นขวาส้นเท้าขวาเร็วเนี่ยจะเกิดอาการ early extension หรือว่าการก้นหดแล้วตัวก็จะยืดขึ้นแต่ถ้าเราดูแกนกระดูกสันหลังของโมริกาวะที่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ดูตรงก้นตรงนี้จะเห็นว่าถึงแม้ว่าส้นเท้าขวาเขาจะยกขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่าแกนกระดูกสันหลังแล้วก็ ก้นเนี่ยจะไม่หดหรือว่าจะไม่เกิดอาการ early extension จนกระทั่ง impact เลยทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับสาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าโมริกาวะเนี่ยเป็นคนที่เปิดสะโพกได้ไวนะครับเป็นคนที่เริ่มขยับสะโพกกลับมาแล้วเปิดได้ไวทำให้การยกส้นเท้าขวาของเขาเนี่ยไม่ทำให้ก้นหดนะครับเพราะว่าสะโพกด้านซ้ายเนี่ยมีการหมุนไปเติมทางด้านหลังเรียบร้อยแล้วลักษณะแบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ส้นเท้ายกเร็วเนี่ยลองสังเกตดูว่าสะโพกของคุณเนี่ยหมุนได้เร็วพอหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าสะโพกขยับได้เร็วแล้วหมุนได้เร็วพอเนี่ยส้นเท้าที่ยกเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่ปัญหาซะทีเดียวนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าดูจากด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเห็นว่าสะโพกซ้ายเนี่ยเวลาที่โมริกาวะ downswing ลงมาเนี่ยนะครับจะมีการเคลื่อนน้ำหนักกลับมาทางซ้ายนะครับสะโพกซ้ายจะกลับมาติดเส้นเขียวตรงนี้นะครับจากนั้นจะบิดไปข้างหลังนะครับนี่เป็นสัญญาณบอกว่าน้ำหนักเนี่ยมีการถ่ายมาเต็มที่แล้วนะครับสะโพกเปิดนะครับ แล้วก็ส้นเท้าจะยกเล็กน้อยตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ มาที่ Impact ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่อยากให้สังเกตดูนะครับ เพราะว่าการ release นะครับ การ Impact และการ release ของ Morikawa เนี่ย เป็นการ release ที่จะกึ่งๆ คล้ายกับ Jordan Spieth อยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือไม่มีการ roll แขนหรือว่าไม่มีการ flip ของข้อมือนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับที่หลังมือของ Morikawa เนี่ยนะครับ จะอยู่ในลักษณะคล้ายๆกับตอน Impact เลย ลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นข้อดีนะครับของการจับ grip มือซ้ายที่ค่อนข้าง weak นะครับ มือซ้ายเนี่ยจะไม่สามารถหมุนไปมากกว่านี้ได้แล้วนะครับ จะมาสุดที่ณตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นหน้าไม้ณตำแหน่ง Set up กับตำแหน่ง Impact เนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ จะค่อนข้างใกล้เคียงกัน และมาที่ตำแหน่ง Follow through ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าณตำแหน่งนี้นะครับ แขนซ้ายของ Morikawa กับก้านเนี่ยแทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่าหน้าไม้ของ Morikawa เนี่ยในช่วงก่อนเข้าปะทะลูกจนถึง Follow through ตรงนี้นะครับ หน้าไม้จะไม่มีการพลิกเลยนะครับ แล้วก็จะไปพลิกตอนที่จะจบวงช่วงนี้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวงสวิงของ Collin Morikawa นะครับที่บอกเราได้นะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นนักกอล์ฟที่ตีแม่นยำที่สุดที่สุดคนหนึ่งในทัวร์นะครับ เนื่องจากสวิงของเขาเป็นลักษณะที่ control หน้าไม้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะตีแม่นยำได้เหมือน Morikawa เนี่ยลองไปศึกษาดูนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการจับ grip ที่ที่ weak นะครับ การขึ้นหน้าไม้คว่ำอยู่หน้าตัวแบบนี้นะครับ การมีหลังมือซ้ายที่โบหรือว่าโก่งตอน top swing ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านมีการขึ้นไม้แล้วหลังมือซ้ายโก่งหรือว่าโบตอน top swing เนี่ยนะครับ นอกจากจะทำให้ลำตัวแล้วก็แขนเนี่ยทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นแล้วเนี่ย อีกจุดหนึ่งที่ช่วยได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการ shallow ไม้นะครับ หรือว่าการทำให้ไม้เนี่ยนอนลงตอนช่วง downswing นะครับ หลังมือซ้ายที่โบหรือว่าโก่งแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีลักษณะการ shallow ได้ จะเห็นว่าปลายไม้นะครับจากตำแหน่งตั้งตรงนี้ พอโบข้อมือแล้ว turn ตัวเนี่ยนะครับก้านจะนอนลงมาเป็นลักษณะนี้นะตรงนี้เป็น move สำคัญนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญที่นักกอล์ฟส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำกันไม่ได้ แล้วก็จะตีคร่อมนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองไปศึกษาวงสวิงของ Collin Morikawa ดูนะครับ ว่าสามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับสวิงของท่านเองยังไงได้บ้างนะครับ ยังไงช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้ผมเนี่ยวิเคราะห์วงสวิงของนักกอล์ฟคนไหนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ผมวิเคราะห์วงสวิงของท่านเองเนี่ยก็ลองส่งเข้ามาเดี๋ยวผมจะคัดเลือกสัปดาห์ละหนึ่งท่านนะครับ มาวิเคราะห์วงสวิงแบบนี้ครับ ยังไงช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ